นี่กำลังลงเขา เราลงเขามาแล้ว แล้วเราก็กำลังจะไต่ขึ้นไป ยังดอยลูกต่อไปนะครับ ไร่ชาหมิงหยง อยู่ตรงไหนล่ะ ช้าๆนะพ่อถ้ามีป้ายจอดจะจอด เอ้ย อีก100 เมตรพ่อไร่ชาหมิงหยงนี่ไงนี่ไงจะเป็นขั้นบันไดของทาง เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอไม่น่าใช่ ไร่ชาเนี่ยเหรอ จอดไหมพ่อ จอดไหม ถ่ายวิวชมวิวหน่อย ที่สุดของที่สุด เพื่อนๆดูเราปีนมาได้ยังไงเนี่ย โอ้โหวิวดีมาก น้องเพลงอันนี้เป็นไร่ชา เรามาจากยอดดอยฝั่งนู้น นู่นมาจากดอยฝั่งโน้นค่ะ
แล้วมาจากไหน
ยังไม่จบนุ่นเราจะไปฝั่งนู้นต่อ <laughs> อันนี้เป็นไร่ชาหมิงหยงนะคะอยู่ตรง ดอยแม่สลองนะวิวดีมาก ตอนนี้ฝนตกอ่ะ จุดมุ่งหมายปลายทางของเราคือ นู่นค่ะ ดอยยอดดอยต่อไปค่ะ มีชาด้วย อันนี้ชาอะไรคะ ชาสมบูหลง อุ้ยชาอะไรบ้างไม่รู้เยอะมากเลย ค่ะ ร้านกาแฟเล็กๆริมทางค่ะ นั่งพักเหนื่อย กว่าจะขับรถมาถึงนี่นี่แบบโอ้โหเกร็งมาก จอดไหนแล้วพ่อ100 เมตร ที่พักอาหารเครื่องดื่ม ตรงนี้เป็นไร่ชา ตอนนี้เรา อยู่ที่ไร่ชา101ดอยแม่สลองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูวิวสวยๆกัน ฝนเพิ่งหยุด แล้วมันเขากำลังจะลงเม็ดอีกรอบ ว้าว
วิวสวย
เนี่ยน้องเพลงต้นชา
หืม
เนี่ยค่ะเขียวๆข้างล่างเนี่ยคือ
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะคือใบชา
คะ พักนี้เราเดินตากฝนอยู่นะคะ ฝนตกโปรยปลาย
เราอยู่ที่ไร่ชา101นะคะดอยแม่สลองค่ะ
ยังไม่
ข้างล่างนี่คือ ต้นชานะคะ แต่ว่าฝนตกอ่ะก็เลยแบบ ผิดคาดนิดนึงน้องเพลงมาดูมุมนี้สิคะ
เป็นสบาย
ก็มีรีสอร์ทด้วยนะคะแต่ว่า มันเต็มแม่ก็เลยไม่ได้จองตรงนี้ นี่ค่ะ
น้องเห็นผีเสื้อด้วย
ค่ะ
สีขาวเต็มไปเลย
นู่นฝั่งนู้นก็สวยนะน้องเพลงดูสิ เอ้ยทะเลหมอก
อยากรู้ว่าเขาลงไปปลูก
เป็นขั้นๆบันได
ผีเสื้อส้ม
อืม
บินเยอะมากจังเลย
ก็จะมาถึงได้นะคะ บุกป่าฝ่าดง adventure สุดๆน้องเพลงวะ
ไปกี่ดอยไม่รู้แล้วค่ะ
ผ่านมาหลายยอดดอยมากกว่าจะมาถึงตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะและเราก็ยังไม่จบ
ยังไม่จบเราจะไปต่ออีกยอดหนึ่ง <laughs> น้องเพลงดูวิวสวยไหม
สวยค่ะ
สมกับที่เราบุกป่าฝ่าดงขึ้นมาไหมคะ
นิดนึง
นั่งริมโต๊ะเนี่ยค่ะริมเนี่ย
ผีเสื้อเยอะ
อันนี้อากาศเริ่มเย็นๆแล้วนะ นี่คือต้นชา อ๋อต้นชามีดอกด้วยอ่ะ
แล้วเขาก็เอาเด็ดใบพวกนี้ไปเหรอคะ
ต้นชามีดอกเขาจะเด็ดเอายอดอ่อนมันเนี่ยอย่างเนี้ยค่ะน้องเพลง เนี่ยยอดอ่อนมันเนี่ย
ไป
อย่างเนี้ยค่ะ
ทำชา
เอาไปตากแห้ง แล้วก็เอามาชง อ๋อคุณแม่ก็เพิ่งรู้ว่าต้นชามีดอกด้วยมีแบบนี้นะคะดอกสีขาว ยอดอ่อนใบชา เจ้าหนอนชาเขียวมาเลย
ไหนอ่ะ
<laughs> น้องเพลงไง
กระดึบ กระดึบ กระดึบ
<laughs>
กระดึบกระดึบกระดึบ
อยู่ข้างบนยอดดอยแม่สลองนะคะ จะมีแบบเป็นร้านชากาแฟเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านน้ำชาเหมือนกัน อันนี้เราอยู่ที่ร้าน 888 คาเฟ่ชานะคะ เราสั่ง เซตติ่มซำ559 นะคะ แอบกินไปละ มีขนมจีบ ปูจีบกุ้ง นักเก็ตปอเปี๊ยะซาลาเปา
นักเก็ตไก่แล้วก็ผัก
นะคะ ค่ะ เซตใหญ่อยู่นะ
แล้วก็มี น้ำ ชาน้ำผึ้งมะนาวด้วยค่ะ
ค่ะ ชานี้หอมมากเลย ชามะลิ เยี่ยมเลย อาหารก็อร่อยวิวก็สวยนะน้องเพลงดูนะ ชมวิวไป อากาศเย็นแล้วด้วย
คุณแม่ขา ภูเขาลูกนู้นคือชิดก้อนเมฆเลย
ใช่ค่ะ เราไต่ขึ้นมายืนอยู่บนก้อนเมฆแล้วน้องเพลง อร่อยไหมคะ ชาคาเฟ่มา วันนี้เราพักที่ดอยหมอกดอกไม้ที่ดอยแม่สลองนะคะ รีสอร์ทสวยมากบรรยากาศดีเลยค่ะ อากาศกำลังเย็นๆเลย มาถึงแล้วฝนหยุดตกพอดี ห้องพักมีแบบนี้นะคะ เป็นหลังๆแบบนี้นะคะ ข้างบนก็เป็น coffee shop เป็นไงคะ ข้างบนนี้เป็นน้องกวางนะคะ อยู่นิ่งมาก แต่ละตัว วิวสวยมากเลย ตรงนู้นเป็นไร่ชานะคะ นู่นนะคะ เพื่อนๆเห็น หลังคาตึกไหมคะ หลังคาข้างบนหลังคาตึกนั่นคือถนนนะคะ รีสอร์ทอยู่กลางหุบเขาพอดีเลย มาถึงน้องเพลงก็โดดลงสระเรียบร้อย น้ำเย็นแค่ไหนก็บ่ยั่น Good morning เช้านี้มีทะเลหมอกนะคะ นู้นเห็นไหมฝั่งนู้นมองไม่เห็นอะไรเลย
ตรงบ้านพักตรงนู้นค่ะหมอกลงแล้ว
หมอกลงเลย เช้านี้ มีทะเลหมอกนะคะ ไร่ชา แม่หนอนชาเขียวตัวจริง หมอกลงมาเต็มแล้ว
ตรงนู้นหมอกหนามาก
หาน้องเพลงไม่เจอ หายไปในสายหมอกแล้ว <laughs>
ทางข้างหน้ามันหมอกหนาค่ะมันน่าจะไปไม่ได้
ปัญหาคือตอนนี้หมอกลงอะสวย แต่เราจะขับรถลงไปยังไงไง มันก็อันตรายอยู่นะ
แม่ดูฝั่งนู้นหนูมองถนนไม่เห็นแล้วนั่นน่ะ
ฝั่งนี้เหมือนกัน โอ้โห ไร่ชา มองไม่เห็นแล้ว